มันจะหยอกไอ้หลงอ่ะ
ฮัลโหล
ไอ้จังรถจังลีนะเราอยู่เครียด
<laughs>
อ๋อ
โอ้ยไล่
สบายดี
ไทยบ้านนอกเด้อ
เดี๋ยว
แค่นี้
โอ้ไวไฟตายแล้วมัน
เปลี่ยนชื่อให้
<laughs> ไวไฟนอกเอาเซียวได้ จูรู้เลย บนิ่งบจริงเลยไอ้ ก็เห็นของคอมเมนต์พี่น้องโอ้เห็นอะไรครับ ตาย
นั่งเมาะเมาะแมะแมะนะครับ อยู่ตรงหน้าบ้านพี่เฟื่องบุญชูชาแนล เอ้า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 
มันโกรธพ่อมันพามันเที่ยวมันวิ่งมั่งเลย
เออ แงะแงะแงะ แงะ
เอาเข้าไปทางนั้นยังเข้าไปบ่ได้แล้วมันขาดเดี๋ยวขออนุญาตย่างแบงหน้าก่อนเด้อ ดูฮอดไอ้ในพื้นที่ชาแนลแล้วก็ทางพี่เสือพาไปไอ้ เป็นอย่างนอสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับผมนี่ก็ไอ้ใหญ่เฮานะครับผม พี่พีซีชาแนลพี่เฟื่องบุญชูคนสวย
จ้า
อ้าวสรุป เขาเอาอะไรมาให้ไทยบ้านนอกเด้อนะ
โอ้โทรศัพท์ผม
ไปดูนะฮะ
อย่าบอกนะว่าเป็นซองประปา ครับผม
ซองผ้าป่าซองผ้าป่าว่ามีหยัง
จ้าเอ๋
แกะเลยแกะเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรัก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 เสือจังเลยรักเสือจังเลย
บอกเขาบ่ได้ฮักเจ้าดอกเขาอยากกัดเสือ
อ่ะหยุดหยุดเสือเลอะเสือเลอะปล่อย
อันหน้าใคร
หันหน้าคุณ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ครับผมสบายดีครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
แค่นั้นแหละขอบคุณค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวนะ
ส่งซองถึงที่ให้ไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
ป๋าซองหนามากเลยนะฮะ
เดี๋ยวไอเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ขอแป๊บนึงอ่ะ
เอาแบงค์20เอาแบงค์
ทุกคนนะมาลุ้นดูว่านะไทยบ้านนอกเด้อนะฮะ
โอ้
จะได้ซองหนาขนาดไหนนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการใหญ่ที่เคารพครับ
ลืมถ่ายตอนไหว้
โอ้ย ท่าน CEO
เดี๋ยวตอนถ่าย
ท่าน พี่
ฮะ
ไหนขอแม่หน่อยไอ้ ขอแม่หน่อยนี่
จกเลย
จบกันเลย
ใส่เกิบไอ้เอาได้อยู่
ลาอยู่
จบกันเลยเขาบอกโอ้ยเนาะ
เฮ้ยลง
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วคุณได้กี่บาท
ลงคลิปแล้วไปดูในคลิปดิ
แล้วเงินอยู่ไหน
เป็นยังไงอันนั้นน่ะอัน power bank นะไอ้
พอแบงค์โอ้
ใช้ได้อยู่บ่
ได้อยู่ปัง
ฟังบ่
โอเคอยู่
โอ้ขอบพระคุณหลาย
โอ้ ขอสัมผัสหน่อยนะฮะน้ำหนักนะฮะ
ขอสัมผัสน้ำหนักของไทยมานอกเลยเด้อ
ครับผม
ยายไม่ได้แต่เขาก็ขอสัมผัสเอาก็ได้
อ้าวอ้าว หมุนอีกรอบหนึ่งหมุนก่อน
ต้องควงใช่ไหม
หมุนอีกแล้วโทรศัพท์ผมคือเปลี่ยนมานี่นอเฮ้ยไอ้
โอ้ยใช่
เอาโทรศัพท์หมุนแล้วครับ
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
โอ้ยตาย
นึกว่าถ่ายคลิป
โทรศัพท์ผมนะ ไม่ได้เด้อ
คือว่าถ่ายคลิป
โทรศัพท์ผมคือเปลี่ยนอันนี้นอ
มันหมุนกันลงก่อนแล้วก็ถ่ายคลิปก่อน
เป็นอะไรที่ งึดพอสมควรอยู่เลยนี่
ตอนนี้ก็ลุ้นต่อไปนะฮะ
ไปบ้านนอกเด้อจังไดจังโทรศัพท์เป็นมันตื้อ
นู่นทางนู้นนะฮะลุงกำลังทำบ้านพี่เหน่งนะฮะ
ยายก็ส่งไปไหนตื้อตื้อ
หมุนอยู่ตลอดโทรศัพท์ผมนะโอ้ยตาเลือตูนเนี่ย
นู่นนะฮะ
ดูคนหล่อไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดี
นี่นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีช่องยายสมอนนะครับ
นะคะสวัสดีทุกคนนะคะโอ้ย มีชายบ้านนอกกำลังมารับเงินล้าน
เตรียมเซียนเตรียมเซียน
วันนี้ พี่พันธ์ไทยบ้านนอกนะครับรับคอมมิชชั่นเนาะ
จวด
จวดเลย
ว่าซองหนาขนาดนี้
น่าจะได้เยอะอยู่
เพราะว่ามันหนักอยู่ใช่ไหม
ดูลักษณะซองหนามากนะฮะ
<laughs> แล้วก็ของพี่พันธ์เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่า
ครับ
FC สั่งซื้อโปร5เนี่ย
ครับผม
ครบ6เซตนะครับผม
ได้กระเป๋านะ
ครบ 6เซตก็ได้กระเป๋า
ว้าวโอ
ครับกระเป๋าให้พี่พันธ์นะครับ
พิเศษได้กระเป๋าสะพาย
้
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ป้า
ครับผม
ขอบคุณครับ นะครับก็ขอบพระคุณทางพี่น้องที่เพื่อนได้
ครับผม
ซื้อผลิตภัณฑ์ของรีอาเนาะ
พอดีเลยได้เปลี่ยนหน้าห้างเลย
นะครับ
ใช่ครับผม
ในส่วนที่ท่านได้ซื้อไปก็ยังมีอานิสงส์ส่วนหนึ่ง ในการได้ช่วยเหลือให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์เนาะ
ใช่ครับผม ครับผม
เป็นการสนับสนุนนะครับผมบ่แม่นเป็นการช่วยเหลือเนาะเป็นการสนับสนุนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับ อ๋อ กระเป๋า
อ่า
โอ
แบรนด์เนมนะครั้บทุกคน
กระเป๋านี่เนาะคักได้นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ตายตายฮ้อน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 
เอ้ย
เงินเยอะ
โอ้ยดีดีใจเด้
<laughs> อันนี้จะเป็นเอกสาร เหมือนสลิปเงินเดือน
ครับ
คล้ายๆสลิปเงินเดือนเป็นเอกสารชี้แจงรายได้เนาะแล้วก็จะมีส่วน ของการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ
ครับผม
ก็พี่เก็บใบนี้ไว้เนาะเวลาปลายปีพี่สามารถขอคืนตัวภาษีตัวนี้ได้
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อ๋อเป็นการหักหน้าที่จ่ายเพื่อไปยื่นสรรพากรต่อไป
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
สุดยอดเลยเยี่ยมมากเลยครับผม
ครับ หรือว่าถ้าเกิดที่ต้องการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินเอกสารนี้ก็เป็นหลักฐานแสดงรายได้ที่ได้
โอ้เป็นหลักฐานที่ออกมาในแต่ละเดือน
แม่นครับ
โอ้โอ้ยดีดีเยี่ยมครับเยี่ยมเลย
อันนี้คือรายได้ของพี่
ครับผม
สามงวดนี้อันนี้งวดที่สามเนาะอันนี้รวมรายได้มาให้
ครับผม โอ้ครับผม
นะครับผม ทำเงินเดือนนั่นแหละ
โอ้ยสุดยอดแล้วครับ
อืม
ครับผม
ผมก็กราบขอบคุณหลาย
สมมุติว่าพี่พันธ์สิไปซื้อรถใหม่พี่พันธ์ก็เอาอันนี้ไปให้เขาเบิ่ง
ๆโอ้
เอกสารย้อนหลัง3 เดือนนี่พี่ก็ยื่นตัวนี้ให้เขาดูเลย
ครับผม
ว่าพี่มีรายได้ส่วนหนึ่งจากรีอา ส่วนหนึ่งจาก YouTube แล้วก็ส่วนหนึ่งจาก วิชาชีพของตัวเองแบบนี้นะครับผมมันก็จะเสริมกันไป
ครับผม อืม โอ
นะครับเก็บไว้ดีๆนะครับเอกสารตัวนี้
้ ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณโอ้ยขอบพระคุณหลายๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชาวไร่ชาวนาคนธรรมดาเนาะก็มีออกเอกสารถูกต้อง
นะครับผม ครับผม เนี่ยเอกสารนี้ก็คือใช่
ตามหลักของทาง
ครับ
สรรพากรเพิ่นระบุไว้
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเป็นตามมาตรา50ทวิ
ใช่ครับ
พงด3
ครับ
โอ้ไปยื่นเพื่อ
อันนี้บริษัทก็ทำถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้พี่เนี่ยสามารถที่จะใช้เอกสารตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ได้
โอ้แจ๋วเลย ครับผม
นะครับผม
ว่าแม่นว่าขายแล้วขายเลยเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็ขับ กราบขอบพระคุณนะครับที่ลีอาได้มองเห็นคุณค่าความสำคัญ
ครับผมครับครับผม
ของไอ้ทางพี่น้องเฮาในการนำเสนอไปแล้วก็ยังได้ออกเอกสารทางการเงินทางรายได้ถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ
ครับผม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ในการทำธุรกรรมต่อไป
ก็ทั้งปีเนี่ยเราสะสมไว้แล้วก็ปลายปีเราไปยื่นสรรพากรได้เลย
ครับผม
นะครับผมก็สามารถที่จะขอคืนภาษีได้ก็ดูตามเกณฑ์ของสรรพากรอีกทีหนึ่ง
ครับผม อ๋อ ครับผมครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับผม
ครับครับผม
ตอนนี้มีอันนั้นตัวใดเนี่ยที่เป็นโปรที่เป็น
โปรก็เป็นโปรเดิมครับโปรเดิมยังใช้ได้อยู่
ตัวเก่าอยู่เนาะ
ฮะจนกว่าสกินแคร์จะหมดเนี่ยครับโปรเดิมเนี่ยใช้ได้เลย
อ๋อ โอ้
นะครับแล้วก็จะมี
คือ
โปรใหม่วันนี้ก็คือจะมีพิเศษให้กับ FC นะครับ
ครับผม <coughs> ครับผม
FC ที่สั่งซื้อรีอาโปร5หรือโปร6เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์เนี่ยจะมีแจกกระเป๋า
อ๋อ
จับแจกอันนี้จับแจก FC
โปร5โปร6 สำหรับผู้ที่ซื้อมีสิทธิ์ที่จะเพิ่นจับแจก
ครับ ใช่ครับจะมีกระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยววันจันทร์ผมจะมาจับแจกที่นี่
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยครับผม
นะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เป็นการคืนกำไรให้ FC ด้วย
ครับผม
นะครับผม
ครับ
พออันนี้เรียนถามในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่คือหมอว่า
ครับ ครับผม
สำหรับสมมติผมนี่
ครับผม
ผมมีน้ำหนักอยู่80สิสมมุติเนาะ
ครับผมต้องการที่จะลด
ผม ต้องการที่จะดูแลรูปร่างผมให้มัน slender ลงมาจักหน่อยนึงนี่
ครับ ครับผม
สมมุติว่าผมทานสัก
ครับ
เดือนหนึ่ง
ฮะ
เดือนหนึ่งนี่ ในชุดนั้นมันเป็นชุด1,950เนาะ
1,950ทานได้1เดือน
ทานได้1 เดือน
ใช่ครับผมน้ำหนักเฉลี่ยที่ลดได้ก็คือ4 ถึง 7 กิโล นะครับ
เฉลี่ยเนาะหมายความว่าถึงแม้ว่า
น้ำหนักเฉลี่ยแล้วแต่คน
โอ้เยี่ยมเลย
แล้วแต่คนบางผมยกตัวอย่างอย่างที่ทนายสมเกียรติ
ครับผม
เมื่อเช้าเนี่ยชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ
ครับผม
1เดือนเนี่ยทนายสมเกียรติน้ำหนักลดไป4กิโลครึ่ง
โอ้
4.5 กิโล นะครับ
ครับผม
พุงเนี่ยหายไป3นิ้ว
โอ
ครับผมพุงหายไป3นิ้วอันนี้ใช้เวลาแค่1เดือน
้
นะครับ
อืม
บางคนลดได้มากกว่า5กิโลนะครับบางคนอาจจะลดได้ประมาณ4กิโลก็มี
ครับผม ครับ
ฮะแล้วแต่สรีระของร่างกาย
แล้วแต่สรีระรูปร่างของบุคคลคนนั้นเนาะ
ครับแล้วแต่พฤติกรรมการทานอาหารของคนด้วย
อืม โอ้ยามันแซ่บก็กินลูกเดียวแล้วทั้งนี้สิอืม
ครับผมอย่างท่านทนายสมเกียรติคือแกบอกว่าพฤติกรรมการทานอาหารการกินข้าวของแกเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับผม
จากเดิมที่แกกินจุกกินจิก
โอ
ฮะ
้
เดี๋ยวนี้แกแทบจะไม่ได้กินจุกกินจิกเลย
ครับผม ก็แสดงว่าจากที่อันนี้เราพูดถึงเนาะ
ครับผม